ก็จะพามา เปลี่ยนผ้าเบรก เป็นเบรกหลังนะครับ PCX นะครับ ก็ทำการเปลี่ยนเองนะครับ ก็ นี่เลยอุปกรณ์ที่ใช้กับบล็อก1ตัวนะครับ เบอร์12หัวบล็อกเบอร์12นะครับ ไปหมุน เอาดิสออกมาเลยนะครับ โอเคครับ ตัวนี้ต้องใช้ด้ามต่อนิดนึงนะครับเพราะติดท่อนะครับ ท่ออยู่ตรงนี้ครับ ตัวบล็อกไฟฟ้าเข้าไม่ได้นะครับ เลยต้องใช้ การต่อเลย โอเค ออกมาแล้วครับ ตัวผ้าเบรกก็ยังไม่หมดนะครับ สังเกตดูตัว ด้านในยังหนาอยู่นะครับแต่กินไม่เท่ากันนะครับ ฝั่งนี้ กินด้านล่างแต่ตัวนี้ กินด้านบนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวยังไงก็ลอง เปลี่ยนกันเลยนะครับ หลังจากเราถอดออกมาแล้วนะครับตัวดิสออกมาแล้วนะครับเพื่อนๆจะสังเกต จะมีน็อตเบอร์10อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับแค่ คลายน็อตเบอร์10ตัวนี้ออกเลยนะครับ ยิงออกมาเลย น็อตเบอร์10นะครับ จากนั้นก็ สไลด์ลงมาได้เลยนะครับนี่ฮะ ผ้าเบรกก็จะหลุดออกมา แล้วก็ถอดตัว จับผ้าเบรกแยกออกมาเลยนะครับ ถอดผ้าเบรกออกมาได้เลยนะครับ ซ้ายขวาได้หมดนะครับไม่มีปัญหานะครับเหมือนกันนะครับ ซ้ายกับขวา หน้าตาขนาด เท่ากันนะครับ อันนี้ใส่สลับได้นะไม่มีปัญหานะครับ โอเคครับ อันส่วนนี้ก็จะเป็น บูท ล็อกตัวน็อตเบอร์10เมื่อกี้นะครับ ใส่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับอันนี้เราก็ใส่ เดี๋ยวจะทำการ ทำสะอาดแล้วก็อัดจระบีเข้าไปด้วยนะครับ เพิ่มความหล่อลื่นเนาะ แกนทั้งสองตัวนะครับ เดี๋ยวจะอัดจระบีไปด้วยนะครับ เริ่มมี ฝุ่นเกาะ อันนี้ก็บอกลูกสูบครับ เดี๋ยวจะทำความสะอาด ไว้ด้วยนะครับ เริ่มมีคราบก่อนแล้วนะ โอเค ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ผ้าเบรกที่เราสั่งมาใหม่นะครับ ประมาณรุ่นนี้นะครับของแท้นะครับ ของศูนย์ Honda นะครับ ประมาณนี้นะครับ2ตัว โอเคครับ เดี๋ยวไปทำกันต่อ ทำความสะอาดลูกสูบกันหน่อยนะครับ กันลูกสูบเป็นรอยเนาะ รถก็ไม่ได้ล้างเลยครับ เดี๋ยวเปลี่ยนผ้าใบเสร็จก็จะล้าง สักนิดนึงนะครับ ทาจาระบีเข้าไปเลย อัดจาระบีไว้สักหน่อยนะครับ เพิ่มความหล่อลื่น แค่นี้ครับ ฉะนั้นเราก็ใส่ ผ้าเบรกใหม่ลงไปเลย อาจจะหนานะครับ ดูผ้าเบรกแล้วหนาใช้ได้นะครับ เทียบกับของเก่านะครับ หมดสภาพนะครับ ก็จัดการเปลี่ยนเอง เปลี่ยนเองกันได้นะครับเพื่อน ไม่ยากครับ ใส่ผ้าเบรกไปเลยครับ อันนี้ไว้ด้านในก็ได้ แต่ให้ตรงร่องครับ ร่องเขาจะบังคับอยู่แล้วเนาะ นี่แหละครับ ข้อใน ลักษณะเป็นร่องของเขาอยู่แล้วนะครับร่องเล็กร่องใหญ่ โอเคครับ ประมาณนี้ ประกอบไปเลย ได้ละ นี่ก็ใส่น็อตเข้าไปครับ อันนี้ถ้า ดิสเราเอียงไปทางไหนเดี๋ยวมันก็จะดันไปเองนะครับ ดันออกมาละ ใส่น็อตเบอร์ 10ครับ โอเคครับ วันนี้ต้องดันลูกสูบกลับไปอีกนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมหาอะไรมาดัน ลูกสูบกลับเข้าไปก่อนนะครับ หาไขควงก่อนนะครับ เมื่อกี้ต้องใช้เทคนิคนิดนึงนะครับทุกคน ต้องปล่อยน้ำมันเบรกออกนะครับเพราะว่าลูกสูบ คายไปแล้วก็ ดันไปแล้วก็ มันจะดันขึ้นมา เด้งขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ ทำให้ ผ้าเบรกไม่ยอมห่างกันนะครับก็เลยต้องปล่อยน้ำมันเบรกออกนะครับ โอเคครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับ เดี๋ยวไล่น้ำมันเบรกใหม่ อันนี้ก็ใส่เข้าไปเลยครับ โอเคครับแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จนะครับ กับวิธีการเปลี่ยนผ้าเบรคหลังนะครับ ของจักรยาน PCX นะครับ หรือรุ่นอื่นก็ได้นะครับ โอเค